โอเค ตามที่สัญญาไว้นะครับ นี่คือสัปดาห์ที่ 7 แล้วนะฮะ เรามากันต่อนะ จริงๆ สัปดาห์ที่ 7 เนี่ยมันก็คือวันตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 เนาะแต่ว่านี่ล่วงเลยมาจนถึงวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันนี้วันที่ 9 นะ ก็ขอว่าไปสัปดาห์เก็บสัปดาห์ที่ผ่านมาไปแบบเร็วๆ เผื่อ record ไว้สัปดาห์ที่ 7 เผื่อใครเอาไปใช้ในงานอื่นที่ไม่ใช่ฟูจินะฮะ มีคนทวงมา 1 คนก็ 1 คนถ้วนก็ต้องทำให้ครบนะ สัปดาห์ที่ 7 นะครับ สัปดาห์ที่ 7 ของตารางซ้อมมาราธอนอันนี้ผมเตรียมไว้สำหรับฟูจิมาราธอนแต่ว่าส่วนตัวแล้วคงไม่ได้ใช้แบบเป๊ะๆนะก็คงปรับเพราะว่าตอนนี้ยังวิ่งได้ 3K อยู่เลย นะฮะมันมีทั้งหมด 18 สัปดาห์นะครับ 18 สัปดาห์ที่จะไปถึงฟูจิมาราธอนวันที่ 24 พฤศจิกายน ตอนนี้เราอยู่สัปดาห์ที่ 8 นะ แต่ว่าขอย้อนสัปดาห์ที่ 7 สั้นๆ สัปดาห์ที่ 7 เนี่ยวันจันทร์พักนะครับ วันอังคารจะเป็น Fast Finish Run 9 นะครับ 60 นาที 5 นาทีโซน 1 40 นาทีโซน 2 แล้วก็จบด้วย 15 นาทีโซน 3 ในช่วงเช้าเนาะ ช่วงเย็นเป็นเก็บระยะนะครับ 40 นาทีเป็น 5 นาทีโซน 1 แล้วก็ 30 เป็น Easy โซน 2 แล้วก็จบด้วย Cool Down 5 นาทีโซน 1 วันพุธจะเป็น Foundation Run 7 นะครับ หรือจะเป็น Cross Train ก็ได้ ซึ่งผมก็จะเลือกที่ Cross Train เนาะ เป็นเก็บ base นะ 50 นาทีนะครับ เป็น easy นะ 50 นาที ขอไปเร็วๆเนาะ ถ้า Foundation Run ก็คือหัวกับท้ายเนี่ยจะเป็น easy โซน 1 5 นาที warm up 5 นาที cool down เนาะ ไปเร็วๆในวันพฤหัสนะครับ เป็น Foundation Run 6 หรือ Cross Train นะในช่วงเช้า 45 นาที แล้วก็ช่วงเย็นก็เป็น Foundation Run 5 เหมือนกันเก็บระยะนะช่วงนี้เป็นการเก็บระยะ 40 นาที พอวันศุกร์นี่จะเป็น Speed Work เป็น Hill Repetition Run 9 นะครับ 39 นาทีทำอะไรบ้างก็คือ 5 นาทีก็ jog โซน 1 5 นาทีโซน 2 แล้วก็ต่อด้วย main set ก็คือ 8 เซตนะครับ 1.5 นาที up hill โซน 5 แบบอัดใส่สุดนะฮะ แล้วก็ 2.5 นาทีโซน 1 เดินลงมา ใครไม่มี hill นะก็เดินขึ้นสายพาน ปรับความชันสัก 10ถึง12 แล้วแต่เอาให้วิ่งได้นะ 1 เอาให้วิ่งได้นะฮะ ก็ทำแบบนี้ 8 เซต วันเสาร์นะครับเป็น Recovery Run 6 นะครับตอนเช้านะฮะ 45 นาที Easy โซน 1 เลยนะเบาๆ ส่วนช่วงเย็นก็จะเป็น Foundation Run 5 นะหรือ Cross Train 40 นาทีตรงนี้นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์จะเป็น Long Run 13 นะครับ Long Run 13 ก็คือจะวิ่ง 29 กิโลนะก็ Warm up Cool Down ให้เรียบร้อยนะครับ 29 กิโลนะครับ เอาละไปไวๆสัปดาห์ที่ 8 นะครับ สัปดาห์ที่ 8 วันจันทร์พักนะครับ วันอังคารมี 2 มื้อเนาะ fast finish run นะฮะ เหมือน week ที่แล้วเลย แต่เป็น fast finish run 10 65 นาที ก็คือ 5 นาทีโซน 1 45 นาทีโซน 2 แล้วก็ 15 นาทีโซน 3 ปิดด้วยความเร็ว แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นเก็บระยะนะฮะเป็น foundation run 6 หรือ cross train 45 นาที วันพุธจะเป็น foundation run 7 นะครับ 50 นาที วันพฤหัสก็จะเป็น foundation run 6 นะครับ 45 นาทีช่วงเช้า แล้วก็ Foundation Run 6 เหมือนเดิม 45 นาทีช่วงเย็น หรือจะเลือกเป็น Cross Train ก็ได้นะในวันนี้ ส่วนวันศุกร์นะครับจะเป็น Hill Repetition Run 11 นะครับ 55 นาที Main Set ก็คือ 10 เซตนะครับ 1.5 นาที Up Hill Zone 5 และ 2.5 นาทีอาจจะเดิน jog นะครับ 5 นาทีโซน 1 ปิดท้ายด้วย 5 นาทีโซน 1 วันเสาร์นะครับจะเป็น Recovery Run 6 นะครับ ก็คือ 45 นาที Easy Zone 1 เบาๆ หรือ Cross Train ช่วงเย็นก็จะเป็น Foundation Run 6 45 นาที มาวันอาทิตย์นะฮะเก็บระยะ Long Run 15 32K นะวันนี้นะหลังจาก week ที่แล้วเนี่ย 29 นะครับ เอาละนะฮะเข้าสู่สัปดาห์ที่ 9 อย่างไวๆนะวันนี้ไวนิดนึงนะจะเป็น 7 8 9 เนาะ3สัปดาห์ก่อนจะเข้าช่วงถัดไป เอาละ วันจันทร์พักนะครับ วันอังคารเป็น Fast Finish Run 9 นะฮะ 60 นาที 5 นาทีโซน 1 40 นาทีโซน 2 และ 15 นาทีโซน 3 นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเก็บระยะนะครับ Foundation Run 5 หรือ Cross Train 40 นาที วันพุธเป็น Foundation Run 6 นะฮะหรือ Cross Train 45 นาที วันพฤหัสเป็น Foundation Run 5 ช่วงเช้ากับ Foundation Run 5 ช่วงเย็นนะฮะ 40 นาทีทั้งเช้าและเย็น ส่วนวันศุกร์นะครับเป็น Hill นะ Hill Repetition Run 6 39 นาที Main Set ก็คือ 8 เซตนะครับ 1 นาทีโซน 5 Up Hill แล้วก็ 2 นาทีนะฮะเดินลงมาทำแบบนี้ 8 เซต แล้วก็ปิดด้วย 5 นาที Cool Down แล้วก็วันเสาร์นะครับจะเป็น Recovery Run ช่วงเช้า แล้วก็ Foundation Run 5 40 นาทีช่วงเย็น วันอาทิตย์เป็น Long Run 8 นะครับ Long Run 8 วันนี้จะสัปดาห์นี้จะลดระยะลงมาเหลือ 20K นะฮะวิ่งโซน 2 สบายๆ นั่นก็คืออย่างเร็วนะฮะสัปดาห์ที่ 7 สัปดาห์ที่ 8 สัปดาห์ที่ 9 ใครสงสัยอะไรยังไงพิมพ์มานะฮะพิมพ์เข้ามาถามว่าอะไรยังไงบ้างนะฮะหวังว่าเราจะไปจบมาราธอนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ฟูจิมาราธอนหรือมาราธอนอื่นๆ ใช้ตารางนี้ได้ผมว่าไม่มีปัญหานะ 70-80% ของตารางผมว่าก็สามารถจบได้แบบ strong แล้วก็เราก็check up ตัวเองนะว่าตอนนี้ฟังเสียงร่างกายเนาะระหว่างทางเนี่ยมันยังไง ส่วนแน่นอนไอ้ที่ไม่พูดก็คือเรื่อง weight training นะ strength สร้างความแข็งแรง แน่นอน มาราธอนมันต้องการ endurance นะมันต้องการ ระบบ cardio ที่ดีนะหัวใจปอดนะและแน่นอนคือกล้ามเนื้อที่พาเราไป 42 กิโลได้นะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างทางตรงนี้มันน่าจะเป็นช่วงที่สามารถเก็บความแข็งแรงได้ ก็เน้นทำพวก circuit ก็จะได้เรื่องปอดหัวใจด้วย แล้วก็ได้กล้ามเนื้อด้วย แล้วก็มีวัน weight ด้วยนะครับสัก 2-3 มื้อนะต่อสัปดาห์นะผมว่าโอเคมากนะครับ เอาละเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ 10 11 12 จนถึง 18 นะครับ ก็จะพยายามมา ส่วนตัวผมเองก็คงจะไม่รู้จะเกาะขบวนขึ้นขบวนไปทันได้แค่ไหน เพราะตอนนี้ยังวิ่ง 3 โล 5 โลอยู่เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น weight training เพื่อสร้างความแข็งแรงเอานะก็หวังว่าผมจะจบนะ ผมก็ไม่มั่นใจนะ ครั้งนี้เพราะว่าเจ็บรองช้ำแล้วก็นะตอนที่พูดนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะโอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับกับตารางเจอกันในสัปดาห์ที่ 10 ครั้งต่อไปขอบคุณครับ